ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Classic by Gravity นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับ วันนี้นะฮะเราจะมาฟาร์ม Redick นะครับ Redick Wanderer หรือว่า Redick Archer อะไรทำนองนั้นนะฮะ วันนี้เราจะฟาร์มด้วยกัน สิบ ครั้งนะครับ แล้วมาสรุปของกันดีกว่าว่าการฟาร์ม Redick สำหรับตัวผมเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะครับ กับต้นทุนแล้วก็กำไรที่เราจะได้มานะครับ จะดูว่าภายใน สิบ กรัมอ่ะเราจะได้ของ rare เยอะแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูของสวมใส่ตามงบที่ผมมีก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาเซตไหนฟาร์มตัว Redick มาดูในส่วนหมวกครับ ผมเลือกเป็นโซลินแล้วก็ใส่การ์ดไม้ครับนะครับ ตอนนี้ เอส พี จะบวก แปดสิบ นะครับ แล้วก็โซลินทำให้ เอ ที เค บวก ห้าสิบ นะครับ โอกาสนะครับ มีโอกาสติดนะครับผม สิบ วินาทีด้วยกันนะครับ เสื้อเนี่ยผมใช้เป็นโลดาฟ็อกนะครับผมได้ เอส พี อีก ห้าสิบ นะครับ รองเท้าใช้เป็นโซฮีนะครับผมได้ เอส พี สิบห้า นะครับ แล้วก็หูดนี่เป็นบาโฟจูเนียนะครับ ในส่วนของประดับเนี่ยวันนี้นะครับผมใช้เป็นประดับเก็บเลเวล เพราะตัวนี้ยังต้องเก็บเลเวลอยู่ก็ถือซะว่าเป็นการเก็บเลเวลไปด้วยหาของไปด้วย ใช้เป็นบัตตี้ริงนะครับ ตีกึ่งมนุษย์ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองวง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้ว status จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าทั้ง status ทั้ง skill เลยนะครับ ในส่วนของ Archer ก็จะเป็นเนี่ย double staff นะครับ แล้วก็พวก Improve พวก skill passive ติดตัวครบหมดเลยนะ แล้วก็พอเป็น Hunter ก็อัพแค่นกอะไรประมาณนั้นนะครับ ยังไงก็ได้ครับตอนคลาสที่เป็น Hunter แต่เราจะเก็บ Redick วันนี้ด้วยการ double staff อย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับ ไม่ยิงธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้เพื่อนๆดูวิธีการยิงหาของของตัวผมเลยนะครับ ว่าวิธีการวันนี้ที่เราจะยิงอ่ะ เรายิงประมาณไหนนะ ผมจะตัดประมาณ สอง นาทีแล้วกัน ให้เพื่อนๆดูวิธีการยิงหาของแล้วกันนะครับ ตัวนี้แต่งงานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะใช้วิธีการโดยการโยน เอส พี เอานะครับ แล้ว สิบ กรัมจะได้ของเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปติดตามท้ายคลิปนะ เดี๋ยวให้ดูวิธีก่อน อ่ะ ไปชมกันเลยครับ โดยเริ่มต้นนะครับ ผมจะวางพีทไว้แบบนี้นะฮะ แล้วก็คอย buff ตัวเองที่ตรงนี้นะครับ คอยโยน เอส พี ให้เจ้า Hunter ที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ฮิว buff ตรงนี้เลยนะครับ เป็น เอฟ สอง เขาเรียกว่า เอฟ สอง นะ แถวนี้นะครับ ปรับนี้แหละครับ แล้วเมื่อ Hunter mana หมดเดี๋ยวตัวพีทเขาก็จะ call Hunter กลับมาตรงจุดนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกดออกจาก map ที่เราจะไปเก็บเลเวลเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะ เดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะกดทั้งหมด สิบ นะ ตรงนี้เป็น เก้า เดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มมาภายหลังนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ buff ของเราที่มันเพิ่ม drop rate ก็จะมีพวก วี ไอ พี แล้วก็มะละกอด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นพวกกัมอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราลองไปยิงให้ดูครับ ตอนนี้ครับ มา Wanderer ก็ยิงเลย เราจะเล่นการ double staff อย่างเดียวนะ นะฮะ ถ้ามันเยอะก็วิ่งฮะ อ่า ตัวนี้มีโอกาส drop Arbalest นะ มาถึงได้อีลูแล้วนะครับ หนึ่งลูกนะครับ ราคาอยู่ที่หมื่นต้นๆนะ อีลูนะครับ ไม่ได้แพงมาก แต่ก็มีราคานะ เท่ากับตัวตะกี้เรายิงนี่หลักหมื่นเลยนะ ตกลงมานะครับ อันนี้ก็เก็บขยะไปเรื่อยๆนะ นะฮะ เป็นวิธีการอย่างนี้ เราจะยิงจนกว่า mana เราจะหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูยาวๆไปสักสองหลอดแล้วกันนะครับ ตอนที่ผมจะไม่เปิดเสียงในเกมเลยนะ ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าจะมาหาของให้มันได้ประสิทธิภาพจริงๆ แนะนำว่าผ่านการแต่งงานมาก่อนก็ดีนะครับ โดยเตรียมเงินประมาณ สองล้านหก ถึง สองล้านเจ็ด นะครับ เพื่อเป็นค่าชุดด้วยค่าแต่งงานด้วยอะไรประมาณนี้ครับ นี่ขยะเต็มเลย อันนี้เราเก็บสวมรอยได้เลยเนี่ย ประมาณว่าเขาไม่สามารถเก็บได้ อ่ะ เขากลับมาแล้วนะครับ อดเก็บเลยขยะนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราใช้พีทเรียกเรียบร้อย ระหว่างเรียกเราก็ยิงได้อยู่นะครับ นี่เลยนะครับ แต่ Wanderer เนี่ยเราจะใช้เป็นลูกธนูดินในการยิงนะ มันจะจบได้ไว เพราะ Wanderer แม่นมาก เราต้องรีบเคลียร์ครับ เนี่ยพอ mana หมดครับ เราก็ใช้พีทในการซับ mana โดยการเร่งให้ตัวเองก่อนอะ แล้วก็โยน mana เลยครับ มันจะเสียเวลาตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ตอนที่เรากลับมาเอา mana เนี่ยเห็นไหม เติม mana เลย เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกหลอดหนึ่งนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบสิบกรัมนะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปที่หลังเนาะ ให้เคลลี่ด้วยนะครับ อันนี้จะทำให้ทนทานต่อ monster ที่มันมารุมเรานะครับ เสี่ยงต่อการตายด้วยนะครับ อ่า เรียบร้อย อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ใช้เวลาประมาณนี้ในการ buff ครับ แล้วหลอด mana ผมมันเยอะไงนะครับ เพราะผมใส่เซต mana มาเลยนะครับ ยิงไปเรื่อยๆจะดูว่าสิบกรัมเราจะได้ของ rare อะไรบ้างเปล่านะครับ นี่ไอใบชุบก็แพงนะ ขาย เอ็น พี ซี อะครับ หรือว่าขายให้คนก็ได้นะครับ ตั้งร้านนะครับ เก็บไม่ได้ก็รีบวิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมันช้า เดี๋ยวบัฟมันหมดนะฮะ เลยรีบวิ่งออกนะครับ ปล่อยขยะไป โอกาสหน้าถ้าสมมติเราวิ่งตกมาที่เดิมเนี่ย เราก็เก็บได้ ปึ๊บ อ่ะ ยังเหลือเวลาอีก เก็บไม่ได้ ไม่เก็บแล้วครับ อ่ะ มอนเกินสามตัวผมก็วิ่งหนีแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันตายขึ้นมาเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันเสียเยอะครับ วิ่งออกดีกว่า มันจะมีต้นทุนในเรื่องของการใช้วิ่งด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูสรุปตอนท้ายแล้วกันเนาะ ที่นี่ต้องวิ่งจัดเลยนะฮะ โดยเฉพาะตอนมอนลุมฮะ ไม่ไหวจริงๆ แต่ว่าอันเนี้ยธนูเนี่ยผมใส่ตามงบนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ว่าเป็นใส่ธนูเฉพาะทางแบบ อ่า กักพุง หนึ่งไฮด้า หนึ่งวัว อะไรอย่างนี้นะครับ นี้ใส่ตามงบที่ผมมีคือ Hunter Bow ครับ Hunter Bow บวกห้าเนี่ยก็เล่นได้แล้วนะผมว่านะครับ แต่ว่าถ้ามีงบอีกก็ทำกักคุงนะฮะ มันจะได้ประหยัดรอบในการยิงนะครับ แล้วก็จะได้จบไวแล้วก็ได้ของเยอะด้วยนะครับ อ่า นี่ผมก็ใช้พีทเรียกแล้ว ระหว่างพีทเรียกเนี่ยมันจะมี delay นะครับ คู่รักเรานะครับ มี delay ในการเรียกเนี่ยเรียกไปแล้วนะครับ แต่ว่ารอสักแป๊บนะครับ เขาถึงจะไปนะ อ่ารอได้เลย อ่า นี่ก็เสร็จแล้วรอบหนึ่งนะครับ อันนี้สองรอบแล้วสิ ไม่ใช่รอบหนึ่งอ่ะสองรอบแล้วนะ อันนี้ผมให้มานาต่อแล้วกันนะครับ ก็วิธีการเก็บเก็บเลเวลด้วยหรือว่าหาของด้วยก็จะประมาณนี้ครับ ผมจะวนไปให้ครบ สิบ ครั้งนะครับ พอ สิบ ครั้งเมื่อไหร่ผมจะมาสรุปตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะตัดไปท้ายคลิปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วเราไปดูกันว่าผมได้อะไรบ้าง แล้วคิดเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับ มันคุ้มหรือเปล่านะครับ กับการยิงทั้งหมด สิบ ครั้งน่าจะ ห้า ชั่วโมงนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกันนะครับ ไป
เอาละครับ แล้วเราก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ผมเข้าตัวพ่อค้าเพื่อจะมารอขายขยะหรือรวบรวมของทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดคาฟาเลยแล้วกันนะครับ นี่เป็น ไอ ดี เดียวกันกับตัวฮันเนาะ เปิดอันนี้สิบกรัมนะครับ อ่า เปิดคาฟาอันนี้สิบกรัมเนาะ ขยะที่เราได้ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ นี่นะ ออกมานะครับ นี่ก็เป็นอันนี้เล็กน้อยนะฮะ ออกมาครับ ผมไม่ค่อยยิงม้าดำนะครับ ขยะจากม้าดำเลยไม่ค่อยมีนี่โอลิห้า อีลูหกสิบกว่านะครับ แล้วก็ผ้าอลิสห้าสิบ อ่า เลือดเรดิกนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเครื่องสวมใส่จะเป็น chainmail สองตัวเนาะ ที่เป็นของ rare นะครับ แล้วก็อาบาเลสนะครับ อืม ก็นี่ สี่สิบห้า อันนะครับ ใบชุบจาก Wanderer นะครับ อ่ะ ก็คงมีประมาณนี้แหละ สิบ กรัมที่เราทำคลิปคราวนี้นะ เรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่เดี๋ยวเรามารวมตังค์กันก่อนนะครับ เราจะขายที่ เอ็น พี ซี เนาะ แต่ก่อนขายเดี๋ยวเราบอกก่อนนะ เพราะว่ามันมี accident นิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับการเก็บ สิบ กรัมที่ผ่านมานะฮะ ก็จะบอกว่า Wanderer ที่เราได้เศษขยะน้อยเพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่า บางเวลามันแหลกมากเลยนะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถอยู่ที่แมปที่มันมี Wanderer ได้นานขนาดนั้นนะฮะ ก็เลยแบบกลัวตายไง อี เอ็กซ์ พี มันจะลดนะครับ ก็เลยไป การ์ดเทมด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นเรดิกล้วนๆกับม้าดำนะครับ อ่า แล้วก็ได้ขยะตามที่เห็นนี่เลย อันนี้รวบรวมมานะครับ เราอยู่แมปที่มี Wanderer ประมาณแค่สามกรัมถึงสี่กรัมเองนะครับ แล้วอีลูกับโอริก็ได้ประมาณเท่านี้ มูลานี่ไม่มาเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะรวมเป็นเงินให้ดู แต่เศษขยะเนี่ยเดี๋ยวผมขายก่อนนะครับ อ่า ขายก่อนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะรวมเศษ ขยะทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บนะครับ นี่ขยะนะครับ เดี๋ยวผมขายที่ เอ็น พี ซี เลย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ขายของแพงนะครับ กะโหลกนี้ขายได้เลย ไบเก้นนะครับ อ่า แล้วก็ขยะทุกนี้ นี่นะครับ ขายเลย Steel เก็บไว้นะครับ แต่ steel ที่ผมไม่เอามาคิดแล้วกันนะครับ steel ไม่น่ามีนะอันนี้ผมน่าจะเอามาจากขยะที่อื่นนะครับ แล้วก็เป็นประมาณนี้เนาะขยะทั้งหมดสิบกรัมมันก็จะได้ราวๆห้าแสนนะครับ อันนี้แค่ขยะนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราขายเลยนะห้าตีเป็นเลขกลมๆก็คือห้าแสนสามแล้วกันนะครับ ห้าแสนสามเลยมันจะได้แบบบวกลบง่ายนะฮะ ขายนะครับ เฮ้ยไม่ใช่สิ มันจะมีเรื่องของใบชุบอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาใบชุบนะครับ อันนี้ก็ตีไว้ห้าแสนสามนะ อ่า เดี๋ยวเราไปเอาใบชุบอีกนะครับ สี่สิบห้า อันนะครับ อันนี้ผมไม่ขายที่คนนะครับ ผมขายที่ เอ็น พี ซี เลยละกันนะครับ อ่า มาแล้วครับ ใบชุบอีก สี่สิบห้า อันอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่ง ละกันเนาะ บวกเข้าไปเมื่อตะกี้เลย หนึ่งแสนหนึ่ง นะครับ รวมแล้วตอนนี้จะเป็น หกแสนสี่ นะครับ อ่า ขายไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คราคาอีลูโอริณปัจจุบันกันครับ ไปเช็คที่ตลาดให้เห็นเลย ถ้าอลิสเนี่ยมันตีเป็น สองพัน ละกันนะครับ มีคนรับ สองพัน ถึง สามพัน แต่ผมจะตีต่ำๆ สองพัน เนาะ สองพันห้าสิบ อันเป็นราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตีเป็น หนึ่งแสนถ้วนเลยนะครับ สองพันห้าสิบ อันนะ งั้นตอนนี้เราจะได้เงินอยู่ทั้งหมด เจ็ดแสนสี่ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูราคาอีลูโอริแล้วก็อาบาเลสกับเจ้าเชนเมล ผมพอจะรู้ราคาแล้วนะครับ ที่เราต้องไปคือไปดูราคาอีลูโอริแล้ว map ก็เต็มฮะ ตอนนี้ map มอลล็อกนะ เข้าไม่ได้เลย โอเคฮะ ตอนนี้เข้ามอลล็อกไม่ได้ แต่พอรู้ราคาคร่าวๆ ผมจะตีทุกอย่างเป็นราคาขั้นต่ำหมดเลยนะ ย้ำนะครับ ราคาขั้นต่ำราคาที่ขายออกชัวร์ๆเลยนะครับ ผมจะตีเป็นโอริเนี่ยราคา ห้าหมื่นห้าพัน ละกันนะ ลูกละ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็อีลูเนี่ย หมื่นสองพัน พอนะครับ อ่า เขาจะขายประมาณ หมื่นสองพันเก้าร้อย อย่างเงี้ยครับ ผมก็จะตีเป็น หมื่นสองพัน นะครับ จาก เจ็ดแสนสี่พัน นะครับ เดี๋ยวผมลองคิดคำนวณแป๊บนึง อันนี้คือรวมราคาของเจ้าโอริกับอีลูนะครับ รวมแล้วจะได้ทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน นะครับ อ่า ให้เพื่อนๆคิดดูในใจ อันนี้ยังไม่ขึ้นหน้าจอนะ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอตอนสรุปตัวเลขแล้วกันนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน นะครับ เดี๋ยวเรามาคิดราคาในเรื่องของ chainmail กับอาบานะครับ chainmail เนี่ยปัจจุบันตั้งขายกันอยู่ที่ สองแสน นะครับ ผมจะคิดขั้นต่ำเลย หนึ่งแสนห้าหมื่น ต้องขายออกนะครับ สองตัว สามแสน นะครับ อ่า อันนี้คือราคา chainmail บวกกับอันเก่านะครับ จะกลายเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ สองล้านแปดหมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็เจ้าอาบาเลสเนี่ยมันจะเป็นสองสล็อตอย่างเงี้ยครับ drop จาก Raydric Archer นะครับ ตัวละ หกแสน นะครับ อันเนี้ยตัวละ หกแสน นะ ราคาตั้งขายครับอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น ราคารับอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น ผมจะกลางๆแล้วกัน หกแสน ต้องขายออกครับ รวมสองตัวเป็น หนึ่งล้านสอง บวกกับอันเก่านะครับ รวมเป็นทั้งสิ้น สามล้านสองแสนแป ปดหมื่นสามพัน อันนี้คือราคาขั้นต่ำของของที่ผมขายทั้งหมดย้ำนะครับ เป็นราคาขั้นต่ำที่มันขายออกแน่ๆนะครับ สามล้านสองแสนแปดหมื่น ผมจะปัดเป็น สามล้านสามแสน เลย เนื่องจากผมคิดเป็นราคาขั้นต่ำนะครับ ก็ทั้งหมดแล้วนะครับ รวมกันก็จะเป็น สามล้านสามแสนละกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูต้นทุนแล้วเดี๋ยวเรามาลบกันว่ากำไรจะเท่าไหร่นะฮะ จาก สามล้านสามแสน นะครับ ที่เราได้มา ค่ากำนะครับ สิบ อันกล่องหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสี่ อ่า หนึ่งแสนสี่เก้า นะครับ ผมจะคิดเป็น หนึ่งแสนห้า เลยต่อหนึ่งกล่องนะครับ ทั้งกัมนะครับ ทั้ง อี เอ็กซ์ พี นะฮะ แต่ทีเนี้ยเนื่องจากถ้าเราไม่มาเก็บเลเวล อันนี้ผมทำคลิปในกรณีหาของมาขายเฉยๆ ผมจะไม่นับกัม อี เอ็กซ์ พี โอเคไหมครับ อันเนี้ยคือกรณีหาของ ผมจะไม่นับราคาต้นทุนที่เป็นกล่อง อี เอ็กซ์ พี นะครับ เพราะว่าการที่เพื่อนๆจะลงมาหาของเพื่อนๆไม่ได้กด อี เอ็กซ์ พี อยู่แล้ว หาแค่ของอย่างเงี้ยครับ ผมจะไม่นับในส่วนของต้นทุน อี เอ็กซ์ พี นะ ผมจะนับแค่กัมนะครับ หนึ่งกล่อง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ผมจะปัดเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น เลยนะครับ ก็อ่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วนะครับ มะละกอ หนึ่งกล่องครับ มันจะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น ผมจะปัดเป็น สามแสน เลย อันนี้ผมคิดราคาที่มันเป็นเรทที่แบบว่าคุณต้องเจอแน่ๆแล้วกันนะครับ ก็อันนี้ปัดขึ้นมาเลยนะ ต้นทุนผมปัดขึ้นมาเลยนะครับ ก็แสนห้าบวกไปอีก สามแสน ครับ แล้วก็ของจิปาถะเช่นวิง ลูกธนู ยาไว บีวิง นะครับ ผมบวกให้อีก หนึ่งแสน ใช้ไม่หมดด้วยซ้ำ แต่ผมบวกแบบเยอะๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับ รวมทั้งสิ้นต้นทุนที่เราใช้ไม่รวมพรีเมียมนะครับ เราเติมมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ สามสิบ วัน อันนี้ผมขอไม่รวมแล้วกันนะครับ ก็จะกลายเป็นต้นทุนทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ บวกกับเวลาที่เราต้องเล่นทั้งหมด ห้า ชั่วโมงในการเล่น สิบ กรัม อันนี้คือราคาต้นทุนนะครับ อ่า ส่วนกำไรเท่าไหร่เพื่อนๆเอาไปบวกลบกันเองแล้วกันนะครับ ก็ได้ราวๆสองล้านเลยแหละนะครับ ในทริปครั้งนี้นะครับ ผมว่าของแรงมันยังน้อยนะ เอาจริงๆนะครับ ของแรงมันยังน้อย มันยังไม่ได้พวกการ์ดพวกอะไรเลยนะครับ หรือว่าเยอะไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ เพื่อนๆก็ลองคิดดูเอาแล้วกันนะ ส่วนตัวตอนยิงครั้งแรกอะครับ ผมไม่สามารถยิงได้ตอนเวลา ห้าโมง ผมก็เลยไม่นับกำนั้นนะครับ แล้วก็เอาของขาย เอ็น พี ซี ให้หมด แล้วก็ไปเล่นตอนที่มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่มันแหลกๆอะครับ เล่นช่วงเวลาที่มันลื่นๆ ถ้าเล่นช่วงเวลาแหลกๆอย่างเงี้ย ผมขอไม่นับนะครับ ผมปัดหรือทิ้งกำนั้นออกแล้วขยะไปขายเลยนะครับ อันนี้คือ สิบ กรัมที่ลื่นที่สุดที่ผมเล่นตอนที่เซิร์ฟเวอร์ไม่แหลกนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบซีรีส์นี้อยากให้ไป สิบ กรัมที่ไหนต่อ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ แต่ขอเป็นที่ที่สามารถหาของแล้วได้ของแพงๆนะครับ ผมจะไปนะครับ ไม่เอาที่ที่แบบเป็นของที่ราคาไม่แพงแล้วแบบว่ามันเสียเวลาต่อ สิบ กรัมนะครับ อ่า คอมเมนต์เลยถ้าชอบกดไลค์ไว้เยอะๆ แล้วซีรีส์โรงงานนรกจะมาใหม่เป็น อี พี สอง ครับ อี พี แรกฝากไว้ที่ Reddit ครับ สวัสดีครับ